วันนี้เซลล์ไจ๋ธอร์ออโต้จัด Toyota C H R หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับ ตัวท็อปหลังคา black top ทั้งหมด สี่ คันนะครับ มีให้เลือก สอง สีนะครับ สีขาว สาม คัน สีน้ำเงิน หนึ่ง คันครับ ได้ตัวท็อปทั้งหมดเลย ค่าตัวเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่คันนี้เลย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น โล ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ รถบอดี้เดิมนะฮะ คันนี้ตรวจสภาพจากบริษัทกลางเรียบร้อยได้เป็นรถเกรด A นะครับ ติดแค่เรื่องไมล์สูงแค่นั้นเอง ไมล์เดิมนะครับ คันนี้จัดทรงลงล้อแม็กมาให้เรียบร้อยครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน ไปปลายๆถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ได้ขับ C H R รถน้ำมันประหยัดบวกไฟฟ้าไปด้วยนะครับ คันต่อไปครับ คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ตัวท็อปปี ยี่สิบ นะครับ คันนี้ค่าตัว หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถบอดี้เดิม ไมล์แท้ ไมล์เดิมนะ ภายในสีดำสวยๆ เป็นแฮชแบ็กห้าประตู คันต่อไปครับ คันนี้ฮะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ เก้าหมื่น โล ตัวท็อปปี สิบเก้า สีขาว สีขาวประกายมุกสวยๆ ทั้งหมดเลยฮะ สาม คันนี้นะครับนะสองคันนี้นะครับที่ไมล์หลักหมื่นนะครับ ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ